ไปพูดภาษาอังกฤษกับคุณเจมส์
เออ
วันนี้เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมคะ
ครับผม
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้คือเราไม่ได้มาเจอกันสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าหลังผมก็ยุ่งก็พอได้มาเจอทุกคนวันนี้พร้อมหน้าพร้อมตากันก็
ครับผม
ดีใจและก็ตื่นเต้นมากๆครับ
แล้วคุณเจมมารู้สึกไงบ้างครับผมในการเป็นพรีเซนเตอร์ของ VO ในครั้งนี้ฮะ
ที่จริงเรื่องของการเป็นพรีเซนเตอร์ของ VO นะต้องบอกก่อนว่าเราเป็นคนรักแมวรักแมวจริงๆครับไม่ได้คือเรารักแมวตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเรามีแมวตั้งแต่เราอายุ
ค่ะ
8-9 ขวบ
อืม
นะครับแล้วก็เราก็ทุกวันนี้เราก็เลี้ยงแมวเพิ่มมาอีก4ตัวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่กับแมวอยู่แล้วเราจะรู้อยู่แล้วว่าแมวต้องการอะไรแมวก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด
โอ้ ค่ะ
พอทาง MIO ติดต่อเรามานะครับเราก็รับทันทีโดยที่ไม่คิดอะไรเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
หล่อด้วยน่ารักด้วยรักแมวด้วย
แมวด้วย
ครับขยันหน่อยครับผม
เดี๋ยว
สมเป็นพระเอกจริงๆเนอะ
ครับผม
ใช่ไหม
ใส่ถ่านกันกี่ก้อนคะเนี่ย ดีตลอด
โอ้ น่ารักมาก
นะ แล้วก็ที่สำคัญนะในโฆษณาไหนใครร้องเพลงในโฆษณาได้บ้าง
ร้องยังไง
กินมีโอแล้ว
มีประโยชน์มีเอามีเอา น่าลองได้ลอง
นะ
สุดยอดเลยครับสุด
ได้
เป็นไงคะแล้วก็ผลงานสำหรับภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่เนี่ยที่ทางมีโอเป็นยังไงบ้าง
ยอด ใช่ครับ จริงๆภาพยนตร์ชุดนี้ต้องบอกว่าเป็นการทำงาน ร่วม2วันนะครับที่
ครับผม
บางคนอาจจะมองว่าการถ่ายโฆษณาทั้งวันทั้งคืนมันเป็นเรื่องเหนื่อยใช่ไหมครับผมต้องบอกเลยครับว่าไม่เหนื่อยเลยครับเพราะว่าเราได้เจอแมวหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบมากครับนี่คือหลากหลายพันธุ์นะครับผมจะมีพันธุ์เปอร์เซียพันธุ์
ค่ะ ค่ะ
American Shorthair British Shorthair นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แมวไทยก็มี
ค่ะ
Scottish Fold ก็มีนะแล้วก็มีแมวบางตัวเป็นแชมป์ด้วยนะครับมีดีกรีถึงขั้นเป็นแชมป์แบบ
เป็นแชมป์
ครับ
แชมป์เขาเรียกที่เขาไปประกวดกันนะครับตัวนึงชื่อมาริโอด้วยครับผม
ค่ะ โอ้เป็นมาริโอ
ใช่เขาชื่อมาริโอครับแล้วก็ต้องบอกว่าการทำงานที่สนุกมากครับคือสำหรับคนที่รักแมวคือ
มาริโอ
ค่ะ
มันไม่เบื่อครับ
คือเขาบอกว่าสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงเนี่ยเวลาถ่ายทำเนี่ยควบคุมยากสำหรับคุณเจมเป็นไงเอาอยู่ไหมคะ
ก็นิดนึง
นิดนึง
นิดนึงแต่ว่าสนุกสนาน
ก็ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
ค่ะ
ให้จูนกันแล้วบางทีพอแมวพอพี่แมวพี่ต้องเรียกเขาว่าพี่แมวเพราะว่า
พี่แมวพี่แมว
เขาสำคัญกับผมนะครับคือพี่แมวเวลาเขาหงุดหงิดก็ต้องแบบต้องให้เขาพักนิดนึง
คอยปลอบโยนเขา
ใช่อาจจะเปลี่ยนตัวใหม่มาอะไรอย่างนี้ครับซึ่งวันนั้นก็เป็นการถ่าย โฆษณาที่สนุกมากๆวันหนึ่ง
ครับผม
อ๋อ
แล้วคุณเจมมาได้ข่าวว่าเลี้ยงแมวตะกี้มี4ตัว
ครับตอนนี้มี5
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวคุณไว้ขออนุญาตนะคะพอดีแอบเห็นคุณเจมส์เขา
ตัวครับผม
โอ้
มัน
ย
ต้องขออนุญาต
แม่เดี๋ยวผมบอก
จะถ่ายรูปออกสื่อช่วยรีทัชแขนได้ด้วยนะคะ
<laughs> ไม่ทันแล้วเนาะไม่ทันแล้วเนาะ
ไม่ทันแล้ว เป็นยังไงคะสำหรับโฆษณาที่ผ่านมาเนาะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หนึ่งแมวเป็นสิ่งที่เราชอบด้วย
ใช่ครับ
ฉะนั้นเราอยู่ได้ทุกวันอยู่แล้วโดยไม่เบื่อเนาะ
ใช่ ใช่ สนุก
นะคะ
ใช่แล้วนะฮะตะกี้บอกว่าเลี้ยงแมว4ตัว
เลยครับสนุกมาก ครับผม
4ตัวเนี่ยชื่ออะไรบ้างพันธุ์อะไรบ้างครับคุณเจมา
4ตัวแล้วเอาตัวแรกแล้วกันนะตัวแรกเป็น British Shorthair
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้อายุ 13 ปีแล้วมั้งครับ
อุ้ยแก่แล้ว
โอ้ย
แก่แล้ว
เนาะ
อายุเท่าเธอเลย
บ้า13
ถ้าคูณ7ไง
โอ้
เลี้ยง
อ๋อลืมคุณ
เขาต้องคูณด้วยใช่ไหมคือตอนนี้เขาก็แก่แล้วเขาชื่อมอคก้าครับอยู่
ครับผม
ชื่ออะไรนะคะ
ฮ่องกงชื่อมอคก้าครับ
มอกก้า
มอก้า
ใช่เพราะว่าคุณแม่ชอบมอคก้าก็เลยตั้งชื่อให้ว่ามอคก้าครับผมตอนนี้ก็อ้วนแล้วก็
จำมัม
น่ารัก
จำม่ำน่ารัก
จำมัม น่ารัก
แก่อยู่ที่ฮ่องกงครับผม
ครบเลยครบเลย
ครบเลย
ครบเลยครบเลยครับ
ครบเลยมีทุกอย่างครบ
แถว แถวนี้เลย
ฉะนั้นคุณเจมส์ก็ควรจะต้องเลี้ยงดูแมวเสือ
โอ้ ยเอ๊ะกำลังจะมองหาในสคริปต์อยู่ไม่มีเนาะ
ก็เพิ่มไปนิดหน่อยผู้บริหารมองกอกตามองบนเบาๆฉันยังไม่ได้เลยซีน
ต้องบอกตาบนเลย
กระพริบกระพริบกระพริบ
นี้ กระพริบนะคะแล้วก็ชอบ
แล้วก็ตอนนี้มี4ตัวอยู่ที่เมืองไทยครับ
อ๋อ
ครับ
มีแมวไทยผสมเปอร์เซีย2ตัวเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ อืม
ชื่อเจมี่กับซนซนใช่ไหมครับ
โซน
แล้วก็ American Shorthair อีก2ตัวพี่น้องกันเหมือนกันง่ำๆกับเงี้ยว
อ๋อ
ครับ แล้วชอบตัวไหนเยอะสุดไหมฮะ
ชอบถ้ารักมากที่สุดก็คงจะรักเงี้ยวเงี้ยวอะครับผมเพราะว่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
เงี้ยวเงี้ยวเป็นผู้หญิงครับผม
เงี้ยวเงี้ยว
อ๋อ เงี้ยวเงี้ย
ชื่อเงี้ยวเงี้ยว
เงี้ยวเงี้ยวแล้วเขาก็จะในบ้านก็น่าจะสนิทกับผมมากที่สุดแล้ว
ขี้อ้อน
ยอแล้วเขา
เขาขี้อ้อนใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ใช่เขาจะเหมือนเขาจะชอบมาเล่นกับผมนะครับแล้วก็เรียกก็มาแล้วก็
ค่ะ
เล่นด้วยแล้วน่ารักดีเพราะตัวอื่นเล่นแรงไง
คือต้องบอกว่าแมวเนี่ยโดยปกติเขาจะมีความโลกส่วนตัวสูงฉะนั้นการที่เขาจะเข้าหาคนเนี่ยเขาจะต้องดูอารมณ์ตัวเองเป็นหลัก
ใช่ครับ ใช่
แต่ตัวนี้คือเข้าหาคุณเจมส์ตลอดเลยโอ้ถือว่าเป็นแมวแสนรู้เนาะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับผม
ได้แล้วนะฮะแล้วคุณเจมส์เลี้ยงแมวเยอะอย่างนี้นะครับมีวิธีการเลี้ยงดูยังไงบ้างครับ
อย่างวิธีการเลี้ยงดูก็คืออย่างสำหรับผมนะครับคือเราก็ต้องเอาใจเขาเขาใส่ใจเราใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
โอ้โห
ต้องใส่ใจเขาเยอะๆครับผมคือเขาอยากได้อะไรก็ถ้าหาได้ก็หามาให้ของเล่นก็ว่าไปนี่
ค่ะ
basic ครับแล้วนอกจากนั้นก็ต้องดูแลไปพาไปฉีดวัคซีนครับผมพาไปอาบน้ำอาหาร
อาหารการกิน
ครับ
การกินก็สำคัญครับแมวแต่ละแบบใช่ไหมก็จะมีไม่เหมือนกันอย่างที่นี่เขาก็
ถูก
กินอะไรครับกินอะไรฮะปกติน้องแมว
จะมี กินมีโอครับผม
นี
กินมีโอ่แล้วมีประโยชน์
นี่
เก่งมาก
คือแต่ละมันก็จะมีแมวเด็กก็จะเป็นสูตรแมวเด็กแมวเปอร์เซียก็เป็นสูตรแมวเปอร์เซียแมวลดความอ้วนก็แมวลดความอ้วน
ค่ะ มีสูตรที่แบบช่วยดูแลเรื่องหุ่นรูปร่างด้วย
ใช่ นี่พวกนี้สำคัญนะต้องกินให้ถูกครับผมแล้วก็
ถูกต้อง ครับ
อย่างตอนนี้ง่ามๆก็จะอ้วนหน่อยก็ต้องคอยคุมอาหารเขาครับผม
แล้วปกติน้องแมวของคุณเจมาที่เบื่อง่ายไหมฮะเบื่อง่ายไหมเบื่อรสชาติ
เบื่อ ก็
มีบ้าง
เบื่อบ้างครับผมแต่ว่าเขาก็กินทุกอย่างอยู่ดีครับแต่เวลา
เบื่อบ้าง แต่ว่ามีโอครับคุณเจมามีหลายรสชาติ
เบื่อเนี่ยใช่เวลาเบื่ออย่างที่พี่กำลังจะบอกว่าต้องคอยให้ขนมเขาครับ
ครับ
ใช่
มีโอหรือไม่ก็อาหารเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเดือนละครั้งคอยให้เขากินอะไรใหม่ๆเขาก็จะแบบตื่นเต้นดีใจมีความสุขครับผม
ครับ โอ้โห
ใช่
แล้วมีโอครับมีหลายรสชาติเลยนะฮะตอนนี้ครับมีโอปลาทูทูน่าโกเม่ซีฟู้ดปลาหมึกรสปลา
ใช่ครับ
โอ้โหโอ้โห
แซลมอนโอ้โห เยอะแยะเลย
เยอะมากเยอะมากนะคะฉะนั้นถ้าคนรักแมวเนาะวันนี้
เยอะมากใช่
ครับ
ก็อย่าลืมใส่ใจเรื่องของอาหารเนาะเขาจะอยู่กับเรานานๆเนาะอย่างของแมวของคุณเจมเนี่ยตัวที่โตสุดถึง13
ใช่ครับผม
ปี
ใช่
แปลว่าการเลี้ยงดูดีมากเลยนะ
ดีมากฮะ
ครับ
จนเขาแบบโอ้โหอยู่อายุยืนยาวได้ขนาดนี้
เพราะว่าคูณ 7เนาะ
ไม่คูณ
แมว
อ่ะแล้ววันนี้นะคะสำหรับคุณเจมาเนี่ยเห็นบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันอะไร
เดี๋ยวถามคุณเจมานิดนึงคุณเจมาจบจากที่ไหนครับที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญครับผมหรือไม่ก็ ABAC ที่ทุกคนรู้กันเนี่ยนะครับ แล้วก็จบคณะศิลปศาสตร์
ค่ะ
เอกBusiness English ครับ ก็ใครที่ไปกันได้พรุ่งนี้ก็เจอกันที่สวนเศรษฐกิจบ่าย 2 โมงเป็นต้นไปนะครับผม
จะไปไหมพวกเรา ดีมาก
เย่
ไปด้วย
ไปด้วยกันครับผม
เหมารถไฟไป
ไป
หมอ
เลยนะ
ไหมครับ
รถไฟไปเลยเนาะ
ไปไหมครับ
ให้ไปไหมฮะ
ไปไหมคะผู้บริหาร
ไม่ให้ไป ไปเราตามเราคลิกไลค์ตลอดเพราะเราเป็นแฟนคลับอยู่
เนาะ
ขอบคุณมากครับผม
ใช่ครับ
อย่าลืมไป congratulation ด้วยที่สำคัญผลงานล่าสุดเลยที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอน
ใช่
ครับ
นี้
ตอนนี้ก็มีเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษครับเป็นละครน่ารักน่ารัก
ค่ะ
รักโรแมนติกทุกอย่างครบรสครับผม
คือต้องบอกว่าภาพบรรยากาศติดตามคุณเจมาอินสตาแกรมนะคะ
Again
อินสตาแกรม
รู้เรื่องไหมครับรู้เรื่องเนาะ
ก็จะมีน้องอีนี่น้องอีนี่น้องอีนี่ป่วนตลอด
ครับ
ในกองเพราะว่าพี่แอน
ใช่ไหม
เป็นผู้จัด
พูดกับ
ใช่ครับ
ด้วย เป็นยังไงอยากให้พูดถึงละครเรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ก็การร่วมงานกับทุกคนที่อยู่ในกองถ่ายนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่แอนคิมเบอร์รี่หรือว่าพี่อ้นก็ตามนะก็
ค่ะ
โอ้
คือสนุกสนานครับแล้วก็เป็นการเรียนรู้การทำงานแบบใหม่ละครแบบใหม่สำหรับผมครับผม
ค่ะ ก็คือฉีกแนวเนาะ
ใช
ฉีก
จากเดิม่ที่เป็นพีเรียดนะคะ
ใช่ครับ
ใช่
กลับมาเป็นปัจจุบันมากขึ้น
แล้วก็มีหนังภาพยนตร์ด้วยครับผม
แล้วก็แบบว่า comedy
มีอะไรนะคะ
ภาพยนตร์เรื่อง Micro Love ครับ
ไม่คนเลย
ไมโครเลิฟ
ใช่
นี่
เล่นกับใครเอ่ยไมโครเลิฟ
เล่นกับอึนจองครับผมอึนจองเป็น
อึนจอง
อึนโช
นักร้องเกาหลีครับผม
อันนี้คือในเมืองไทยหรือว่ามีไปที่นู่นด้วยอ๋อเป็นหนังไทยเนาะ
ใช่หนังไทยครับ ใช่ไทยที่เมืองไทยครับผม
ก็เร็วๆนี้น่าจะได้โกอินเตอร์แล้วเนาะ
อ๋อก็ไม่หรอกก็เป็นหนังไทยนั่นแหละครับพี่แต่ก็มีถ่ายที่นั่นบ้างครับผม
เนาะ
ก็ช่วยกันผลักดันเยอะๆนะคะคุณเจมส์จะได้โด่งดังไปทั่วโลก
ใช่แล้ว
ได้รู้จักเจมส์มา
ตอนนี้ดังอยู่แล้วก็ดังอีกเนาะ
ถูกต้อง
ใช่แล้วนะฮะแม่นะครับผมแล้วก็รูปหล่อรักสัตว์พระเอกถามได้อีกแล้วใช่ไหม
ยังไงทีมงานช่วยใส่ถุงแล้วก็แยกน้ำให้ด้วย เอากลับบ้าน
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
อ้าวตอนนี้
ครับผม
เดี๋ยวเรามา มอบของรางวัลแล้วกันเนาะ
ได้สิครับ
ให้กับนะคะผู้ที่เป็นสุดยอด
นะครับ
top spender นะคะ
ครับ
ซึ่งมีรายนามดังต่อไปนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวถามพี่นิดนึงครับผมถามพี่นิดนึงนะฮะ
เตรียมตัว เดี๋ยวต้องขออนุญาตให้คุณเจมส์
นี่นะฮะ
เซ็นสดเนาะ
ได้สิครับ
ใช่ครับ
เซ็นสดนะคะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเอาปิด
ปริ้นเนาะ
วันนี้เราเซ็นสดเลยแล้วก็รับ
เลย
ได้
แซนดี้กลับบ้านไปเลย
อ่ะเดี๋ยวให้ปากกาคุณเจมมาอยากให้เขียนว่าอะไรบอกเลยคนแรก
ใช่ฮะ คนแรก
คุณแอน